หลังจากที่ลูกสาวติดของงอเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงทักษะการแสดงที่ไม่ดีของเธอบนอินเทอร์เน็ตตอนนักแสดงหญิงก็ประสบปัญหากับตระกูลแชบนตระกูลลินอีกครั้งลินช่วยทายาทตระกูลเชเบอร์ของตระกูลลินประกาศต่อสาธารณะว่าบริษัททั้งหมดของเขาไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างความสัมพันธ์แบบร่วมมือกับอันเฉิงและเขาถูกสงสัยว่าขัดแย้งกับอันเฉิง มันเป็นความผิดของคุณซู ทั้งหมดเป็นเพราะเธอไอ้สารเลว เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ซูลักเซียฉันขอสาปแช่งเธออย่าให้ตายดีล่ะ หนึ่งเดือนต่อมา คุณเคยได้ยินไหมว่าชายชื่ออันเฉิงเสียชีวิตอย่างเมามายในห้องของเขาฉันได้ยินมาว่าศพมีกลิ่นเหม็นอยู่หลายวันก่อนที่จะมีใครค้นพบมัน โชคร้ายขนาดไหน กล่าวคือฉันได้ยินมาว่าหลานชายตัวน้อยของฉันอาศัยอยู่ชั้นล่างในบ้านของเขาฉันได้ยินมา ว่าเมื่อนำศพออกไปมีกลิ่นเหม็นมาแต่ไกล วันนี้จะมีการจัดงาน Thousand Flowers Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอเชิญผู้สื่อข่าวของเรามาอธิบายพิธีมอบรางวัลพันดอกไม้ นักแสดงระดับสองอันเซิงเมาอยู่ที่บ้านและร่างกายของเขาเหม็นอยู่หลายวันก่อนที่เพื่อนบ้านจะค้นพบเขาและแจ้งตำรวจ ดูเหมือนว่าคราวนี้ภารกิจส่วนใหญ่เสร็จสิ้นแล้วและเหลือเพียงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าภาพกับกู่เฉินเท่านั้น กู่เฉินไปไหน ท้ายที่สุดมันเป็นพิธีสำคัญในการ คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม แต่เขาไม่อยู่ บางทีเขาอาจจะมีแผนอื่น รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประจำปีนี้จะประกาศตามด้านล่างนี้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมรางวัลนี้พิเศษมากดังนั้นเราจึงเชิญแขกรับเชิญลึกลับมามอบรางวัลนี้ให้กับเราเป็นพิเศษ อยากจะชวนคุณกู่เฉิน เฮ้กู่เฉินไปเป็นแขกรับเชิญจริงๆนะ ผู้ชายคนนี้กำลังเล่นกลอุบายอะไรอีกเล็กน้อย วันนี้จะเป็นวันที่พิเศษสำหรับฉันและฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่สามารถมอบรางวัลนี้ให้กับคนที่ฉันรักเป็นการส่วนตัว โอ้พระเจ้าหนุ่มคนนี้สารภาพรักกระทันหัน จังหวะประกาศความสัมพันธ์ โอ้พระเจ้าเขามาแล้ว คราวนี้นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของเฉียนหัว ซูลักเซียขอแสดงความยินดีด้วย ฉันมาที่นี่ไม่เพียงเพื่อมอบรางวัลให้กับคุณเท่านั้น โอ้คุณต้องการอะไรอีก คุณซูจะแต่งงานกับฉันไหม แหวนมันแวววาวสดใส มากฉันชอบมันมาก แต่ฉันปฏิเสธ อย่างไรก็ตามคุณสามารถลองออกเดทก่อนได้ กอด ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ปฏิบัติการซูลักเซียจะเลือกออกจากโลกนี้หรือไม่ ไม่ผู้ดำเนินการซูลักเซีย ได้ ยื่นขอใช้วันลาพักร้อนประจำปี เป็นเวลาห้าสิบปีเพื่ออยู่ในโลกนี้จนกว่าวันลาจะสิ้นสุดลง การอนุมัติดิงมาจากระบบหลักคำขอลาพักร้อนของเซเคียเทอร์ซูลซีได้รับการอนุมัติแล้วผู้อนุมัติ เอ็ม อาร์ เอ็ก ใช้วันลาพักร้อนประจำปีห้าสิบปีและวันลาพักผ่อนประจำปีคงเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ปี สุขสันต์วันหยุดให้กับผู้บริหาร เวลาโลกใบเล็กสามปีต่อมา ราชินีแห่งภาพยนตร์ซูลักเซียและนักแสดงชื่อดัง กู่เฉิน จัดงานแต่งงานที่ไม่เหมือนใคร เซี่ยเซี่ยฉันรักคุณ เวลาโลกใบเล็กสิบห้าปีต่อมาราชินีซูคุณดูแลตัวเองดีๆนะคุณอายุน้อยกว่าเด็กผู้หญิงในวัยยี่สิบต้นๆน่าจะเป็นการหล่อเลี้ยงความรัก เวลาโลกใบเล็กสี่สิบปีต่อมา เซียวเซียวบางครั้งฉันก็สงสัยจริงๆว่าคุณไม่ได้มาจากโลกนี้ ขออภัยนี่เป็นความลับที่ไม่สามารถบอกได้ทำไมไม่เคยแก่เลย ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะไม่พูดอะไรก็ตามเซียวเซียวของฉันควรจะยังเด็กและสวยงามอยู่เสมอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ